สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าเอ้ยอาณาสาวครับ ท่านกำลังรับชมช่องยะมีเฮ Channel ช่องยะมีเฮปากปลาแดกได้พี่น้องเด้อนะครับ อันนี้จะเป็นหวย หวยไทย หวยไทย หวยใหญ่งวดประจำวันที่หนึ่ง ส.ค.อันก่อนก็ว่าสิเอามาบอกก่อนนะผมย่านฮอดมือแล้วมันไปชนกับเลขดังผู้อื่น แต่ว่านี่ผมสิให้ตัวเดียวสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็เลยมาเล่าสู่กันฟังซะเนี่ยอย่าสะกดขามเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดขามนี่ค้อนนวลหัวก่อนนี่พี่น้องครับคลิปนี้สนับสนุนโดยแจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายครับปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวตั้งไว้ในครัวบ่กินกะแซ่บครับ ขอบคุณไปทางสบู่นะครับ สบู่ถูตูถูหน้าให้เกลี้ยงให้ใสให้เหลี่ยมให้มื่นโอ้ยหลายแนวขายแต่ว่าจุดประสงค์หลักสำคัญมื้อนี้ครับเด้อพี่น้องเด้อผมเก่งเลขตัวนี้ไว้เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเฮ็ดเสื้อรุ่นออกมานี่เสื้อรุ่นนี้มันต้องมีครับบักหกแปดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขตัวเดียวเป็นเลขเสื้อนะครับเลขเสื้อเลขเสื้อช่องยะมีเฮเนี่ยผมเอาคำว่ามีเฮไปเฮ็ดเสื้อนะครับเอาคำว่ามีเฮไปเฮ็ดเสื้อก็จะเห็นรูปนะครับมันก็จะเขียนประมาณจังซี่นะครับอืมมีเฮก็สิใส่เลขหกกับเลขแปดเป็นห้องนกฮูกนะครับนี่นะฮะงวดนี้ผมก็เล่นเน้นให้เลยออกเลขเสียนี่แหละพี่น้องครับขอตัวเดียวแคนๆก็เลยเอามาให้ตัวเดียวแคนๆแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากวิ่งคันบ่ย่านเมื่อยวะถ้าบ่ย่านเมื่อยนี่พี่น้องครับยืนไว้เลยยืนไว้เลยอันนี้ผมฝากมาบอกก่อนหมู่ผมย่านมันไปต่ำกับเลขดังเพิ่นบักวันที่สิบห้าจริงๆเสื้อออกแบบตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ว่าเสื้อมันบ่เสร็จมาเสร็จงวดนี้ครับ เสื้อมาเสร็จงวดนี้ก็เลยว่า เอาละมึงเสร็จงวดนี้ก็สิให้มันออกงวดนี้แล้วบอกหกแปดแปดหกว่าซั่น เออสยาสกลับหัวกันละกัน นี่ฟ้าวมาบอกเลยเด้อนี่พี่น้องครับ แต่ว่ามาบอกเลขนี่ขายเสื้อพร้อมนี่ เสื้อก็มีอยู่นะครับบ่ถึงร้อยตัวครับตอนแรกว่าสิเฮ็ดมาหกสิบแปดตัว เพราะคนจองผู้นั่นผู้นี้ นะครับ ย่านมันบ่คู่กัน ก็เลยเฮ็ดมาร้อยหนึ่งซะ นะครับเฮ็ดมาร้อยหนึ่งนะครับก็เหลือบ่หลายนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากได้เสื้อ นะครับสามารถ กด แอดไลน์ไปนะครับแอด สามเก้าสาม วี วี พี พี อี หรือว่ากดลิงก์ นะครับผมจะปักหมุดปักลิงก์ใต้คลิปไว้ เออปักลิงก์ใต้คลิปไว้ สำหรับสั่งซื้อสินค้าบ่ว่าจะเป็น แจ่วบองแซ่บลืมตายปลาแห้งปลาส้มปลาส้มโตปลาส้มไร้ก้าง นะครับ แล้วก็ เสื้อ สบู่ พี่น้องยาสมุนไพรตามหมอเคียนแก้เจ็บหลังปวดเอวมีเบิด นะครับมื้อนี้หวยไทยเด้อ นะครับเน้นบักหกแปดกับแปดหก ตัวเดียวเลยผมบ่มักเลขหลายตัว นะครับเห็นคนอื่นให้หลายตัวแล้วผมสิเคียงเคียงโลดตัว แต่ว่าถ้ายืนบักหกเอาแบบบ่พลาดเลยมันต่อไป หก x x หกนี่ เออจังได้ก็ได้ นะครับบนล่าง เออจังได้ก็ได้พี่น้องบอกหกนี่ผมไปนัดมาแล้วไปนัดกับเล่ามาแล้วสันเดเดี๋ยวนี้ก็สิมา เว้าก็สิมาว่าสู่ฟังสันเด นะครับ อันนี้หวยไทยหวยใหญ่ครับ แต่ว่าฮานอยนี่เขาจะพอกันทุกเวลาประมาณตอน อ่า ก่อนบ่ายสองนะครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนี่ผมเตรียมโตแล้ว บ่ายสองนี่ต้องมาพอกันซุมื้อ เออ ได้มาพอกันซุมื้อดิเอาบัดนี้เดี๋ยวผมสิเบิ่งหน้าไพ่ล่วงหน้าไว้เลย นะครับ ผมสิเบิ่งหน้าไพ่ล่วงหน้าไว้เลยว่า งวดนี้ หกแปดมันสิมาบ่เอาบักหกกับบักหกแปด นะครับ ทำนายทายทักบ่รู้เปิดไพ่มาสามใบ ถ้าบ่เป็นตาได้เงินนี่ แต่ว่าผมก็เชื่อถือเอียงบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้เอาละพี่น้องครับ ผมขอให้เลขเสียผมมานะครับแล้วก็ เสื้อของผมนี่ ให้พระอาจารย์ปลุกเสกอยู่ อ่า วัด นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ผมจะไปปลุกเสกอยู่ ปู่ปิ่นทอง นะครับพญานาคใหญ่ พญานาคงามที่สุดในจังหวัดขอนแก่น นะครับ อ่ะ หกแปดแปดหก หกแปดแปดหกสีมาบ่ ใบแรกพี่น้องครับ โอ้ เอาละมีการแลกเปลี่ยน ได้เงินแท้ ใบที่สองครับ โอ้ อืม เอ้ยอย่าจืออย่าจือมาแท้ละ สองใบแล้วเงินครับพี่น้องครับใบที่สามครับ โอ้ แน่นอนครับมาทั้งสองตัวเป็นอย่างจังว่ามาสองตัวเห็นบ่เด็กน้อยสองคน เด็กน้อยยกมือสองนิ้วสิมาสองตัวพนาวามันว่า โอ้พี่น้องครับหนาไผ่งาม นะครับหนาไผ่งามแห้ง จังใดกับมาครับบักหกแปด นะครับโอ้ยผมได้ลอตเตอรี่มาแล้วบ่ต้องห่วง สาธุเด้อให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้อื่นให้ถูกรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเด้อ <laughs> ให้ผู้ขาได้กวนเด้อผู้ขาขอกวนหมู่ พี่น้องครับโอ้ยเราได้เงินก้อนใหญ่แล้วบัดนี้นี่ อันนี้หวยไทยเด้อครับเป็นแนวทางครับพี่น้องครับหาลังคนเดี๋ยวสิมาคอมเมนต์
ถ้าไม่อยู่ภายในมันก็บ่ซื้อเอาแล้วจ้ะ คือบ่ขายหน้าเดี๋ยวมาซื้อ
อัน ผมบอกไว้ก่อนนะครับ หน้าแปดสิบไร่ครับ ซ้ำสิซื้อเลขครับ บ่อึดครับ ซื้อที่ดินเติมอย่างเดียวครับพี่น้องครับ บ่ต้องขายหน้ามาซื้อครับเงินหลายอยู่แล้วครับ ในมือละหมื่นก็มีแห้งแล้วครับผม ฮานอยนี่ นะครับมือว่านโอ้ยฮานอยนี่ลูดเข่าสู่มือ มือ มือวันที่เสาหา เสาหานี่แปดศูนย์ครับ มือก้อนนั่นโอ้ย มันกับหมานดูอยู่ดอกหมานดูอยู่เมาไปแล้วก็ได้ เออ ในมือละหามือละสิบอยู่ดอก มือละหมื่นเนี่ยสบายแล้วล่ะ เอาพี่น้องครับเป็นแนวทางเรื่องหวยไทยหนึ่งสองข้อหกแปด เอาหนึ่งสองข้อหกแปดอ่ะถูกเบาถึกแล้วนะครับ หกแปดแปดหกเนี่ยล่ะอาชีวะโอ้ เจ้าของมาได้ดอกแปดหกเนาะอาชีวะย่ามออกมา แหงว่าจีบปากจีบคอเบี้ยปากเบี้ยคอเอ็นคอพึ่งดังปึงเสียเฮาหูในเดี๋ยวนี้ เอาขอบคุณครับพี่น้องครับให้สุขขีสุขขังสุขขาลั่งสุขขาลู่ให้ได้เงินค้ำกำแก้วคือกำคือยังเพิ่นจังสี่เด้อ กำคือยังไผ่เด้โอ้ก่อนละก่อนละล้านก่อนละล้านเด้อพี่น้องเด้อ เออได้หลายๆก็มาปั่นไข่เนี่ยล่ะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอแค้นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ยปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอแค้นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้ก็เลยมา ทำงานนำเพิ่นนี่แล้วอยู่รีสอร์ททำความสะอาด
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับออเดอร์แจ่วบองปลาแดกแซ่บลืมตายร่วมไปถึงปลาสมโตปลาสมไล่ก้างปลาแหงปลาสวายแสบป่าเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสีฟ้าวไปส่งต่อก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับอาลังคนมีโศกมีลาภแล้วก็ สั่งไปซิมไปแซบนะครับแจ่วบองแซบลืมตายนะครับ พี่น้องครับนะอ่ะ ไปส่งต่อกันพี่น้อง แจ่วบองแซบลืมตาย